สวัสดีครับ ก็ทีนี้ ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Illustrator นะครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน CC 2017 แล้วนะครับ อัปเดตจาก Adobe เรียบร้อยนะครับ ก็ นะครับ ทีนี้เนี่ย หน้าตาของ 2017 เนี่ยมันใหม่มากนะครับ แต่ว่าเราก็ท่านทำแบบขั้นตอนแบบพื้นฐานในเวอร์ชันที่ผ่านๆมานะครับ 2015 2014 2013 สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ วันนี้จะสอนทำโลโก้ในรูปแบบ 3D ตามตัวอย่างข้างต้นนะครับ เป็นตัวหนังสือที่เป็น 3D ง่ายๆนะครับ ก็เวลาผมก็เข้าไปเปิดตัวนี้ Start New นะครับ New ทีนี้ถ้าเป็น 2017 เนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไป นะครับ ก็ ผมก็จะใช้ขนาดนี้นะครับ 1,000 นะครับพิกเซล นะครับคูณกับ 800 พิกเซลนะครับ ตั้งชื่อมันก็คือโลโก้ 3D นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด create เลย ปุ๊บ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เครื่องมือที่ผมจะใช้ก็จะใช้เครื่องมือเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไร แปลกใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Type Tool นะครับ Type Tool เลือก Type Tool ธรรมดานะครับ แล้วก็ พิมพ์ ลงไป ผมใช้คำว่า Tiger ครับ ขยายนะครับ คุณจะขยายด้วยการใช้ ลูกศรสีดำหรือ selection tool นะครับ ก็ได้หรือจะ ใช้ Type Tool ในการขยายก็ได้นะครับ นี่Type Tool ในการขยายก็ได้นะครับ ผมชอบแบบเถื่อนๆแบบนี้แหละนะครับก็มันดูเถื่อนดีนะครับ ดิบดีขยายแบบนี้ ง่ายกว่านะครับ ทีนี้พอเราได้แล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ให้ฟอนต์มันมีความหนาหน่อยนะครับ ก็คือผมที่ใช้ฟอนต์ประจำนะครับ ใช้ฟอนต์ประจำเลยก็คือเป็นฟอนต์ประจำตัวผมเลยก็คือฟอนต์บุญถึกนะครับ BOON ไปโหลดได้นะครับ f0nt.com นะครับ ก็ขอบคุณผู้สร้างฟอนต์ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นฟอนต์ที่ถูกใจผมมากเลยนะครับ ผมใช้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้ เราได้ ตัว Tiger แล้วนะครับ Tiger เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาทำให้มันเป็นจากฟอนต์เนี่ยให้มันกลายเป็น กราฟิกนะครับ เพื่อเราจะเอาไปทำกราฟิกส่วนอื่นๆได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปานี้คลิกขวานะครับ เลือก Create Outline หรือ shortcut ของมันก็คือ Control Shift O นะครับ หรือถ้าใครใช้ Apple ก็ Command Shift O นะครับ เสร็จแล้วนี่ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้แล้ว แต่ว่ามันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดูเรื่องของการพิมพ์ให้ดีด้วยนะ ไอ้เจ้าตัว create outline เนี่ยมันคือการทำฟอนต์นะครับ การทำ type text เนี่ยให้กลายมาเป็นเวกเตอร์หรือเป็น path นะครับ ไอ้เรื่องศึกษารายละเอียดตรงเนี้ยนะครับไปศึกษากัน ในคลิปเก่าๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ โอเค ต่อนะครับ พอเรา create outline แล้ว นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูเครื่องมือที่เป็นรูปกรรไกรนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปยางลบถูกไหมนะครับ พอเรากดคลิกเข้าไปคลิกขวานิดนึงนะครับ จาก Eraser Tool เป็นนะครับ ตัวนี้เลือกเครื่องมือกรรไกรนะครับ ก็มาดูว่าผมจะทำอะไร ผมจะ ให้มันดู 3D ของผมเนี่ยให้มันดูมีตามตัวอย่างนะครับครับ มันจะมีเหมือนตัว I นะครับ ผมก็จะผ่าตัวนี้ออกนะครับ โดยการคลิกที่ตัวนี้ เสร็จปุ๊บก็มาคลิกที่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ก็มาคลิก อันนี้สักนิดหนึ่งก็อาจจะ ย่อมันลงไป แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น เหมือนตัว I ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ พอเรากรุ๊ปมันนะครับ ก็คุณก็ต้องใช้ลูกศรสีขาวนะ ในการแก้ไขนะครับ ในการแก้ไขไปแตะตามจุดนะครับ แล้วก็ ดันให้มันลงมาห่างกันสักนิดนึงนะจะกลับมาลูกศรสีดำนะครับ หรือ ลูกศรสีดำกับลูกศรสีขาวนะครับ ก็หน้าที่ของมันก็จะเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ลูกศรสีขาวหรือ direct selection เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุ นะครับ ตัว object ต่างๆ ได้นะครับ ผมก็ได้ตัวนี้แหละนะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำอะไรกับมันต่อนะครับ ผมก็จะ ย่อมันลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไปทำ 3D นะครับใน Windows Effect 3D นะครับ และเลือก Extrude กับ Bevel นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนสี มันเป็นสีดำอยู่แบบนี้นะครับ มันก็ลองพรีวิวเห็นไหมมันจะไม่เห็นมิติอะไรเลยนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนสีก่อน ผมจะใช้เป็นสีเทาแล้วกัน สีเทาแบบนี้นะครับ พอเปลี่ยนเป็นสีเทาเสร็จปุ๊บนะครับ ไปอีกทีนึง นะครับ Extrude and Bevel นะครับ ตัวนี้ปุ๊บก็คลิก Preview ดู ผมอยากให้มันเป็นตัวหนังสือแบบนอนนิดนึงเป็นตัวเอียงๆนอนๆแบบนี้นะครับ ไงดีแบบนี้ดี นี่แบบนี้นะครับ ก็ กด โอเคเลย เราก็จะได้ตัวหนังสือแบบ 3D ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเป็น 3D แล้วเราก็ทำการจะใส่เงามันเป็นชั้นๆของมันไปนะครับ ก็ แบบนี้ นะ คลิกทั้งหมดนะครับ คลิกทั้งหมดเสร็จแล้วไปที่ Object นะครับ เลือก Expand Appearance นะครับ คลิกลงไปปั๊บ มันก็จะเป็นชิ้นๆให้เรานะครับผมลองใช้ลูกศรสีขาวนะครับ หรือ Direct Selection เนี่ย คลิกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแยกออกเป็นชิ้นๆให้เรานะครับ เราสามารถมาทำสีทีละชิ้นได้นะครับ ส่วนอันไหนเนี่ยที่มันแบบเนี่ยเป็นส่วนโค้งมันจะมีเป็นแผ่นๆแบบนี้ถูกไหมเราก็จะทำการรวมมันนะครับคือการไปที่เนี่ยพอคลิกรวมนะครับคลิกทุกอย่างกดชิปด้วยนะครับแล้วก็คลิกมันจะคลิกเพิ่มไปที่เราต้องการรวบรวมมันนะครับ อันนี้มันก็ซูมไปด้วยนะครับ พยายามซูมนะแล้วก็ไปที่ Windows นะครับไปที่ฟีเจอร์ตัวนี้นะครับชื่อว่า Pathfinder นะครับมีตั้งแต่นานมากแล้วนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่อะไรนะครับคลิกลงไปมันก็จะรวมกันเห็นไหมครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของตัวโค้งๆนี่แหละนะครับก็รวมไป นะครับ มีอีกไหมตรงโค้งๆมีตรงตัว R คลิก คลิกคลิกคลิก ปึ๊บ ตัวนี้แล้วกัน เปลี่ยนตัวนี้อย่างที่บอกนะครับลูกศรสีขาวสามารถดึงได้นะครับ นี่เราก็ได้แหละนะได้แบบนี้ นะครับก็ ทำงานต่อนะครับทีนี้เราจะกำหนดสีตัว หนังสือนะครับก็ สร้างตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บ ไปที่ gradient เครื่องมือตัวนี้นะครับคลิกเข้าไป ผมจะใช้สีเข้มเนี่ยฝั่งนี้นะครับเปลี่ยนเป็น RGB color นะครับผมจะใช้สีเหลือง อาจจะเหลืองดึง เข้มนิดนึงนะครับเป็นสีของช่องผม นะก็ตัวนี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนเป็น RGB นะครับสีเหลืองแบบนี้ นะครับก็ ตัวนี้คลิกลงไป ตึ๊บตึ๊บตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ใช้ จิ้มเลย แบบนี้ นะครับทีนี้เนี่ยเราจะปรับทิศทางของตัวนี้นะครับจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะ ไม่ถูกใจก็มาปรับที่ตัว gradient ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ จะปรับทีละตัวก็ได้แล้วแต่ นะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้พอ ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสีมันนิดนึงนะครับให้มันเป็นสีแดงดีกว่า แดงตรงนี้ให้เป็นสีส้ม นะครับ ส้ม แล้วก็ สี่เหลี่ยมเอาไว้ดูดสีก็ได้นะครับก็ นี่ จะได้เหมือนกันนะครับ ปรับดึงลงมา เป็นแบบนี้นะครับส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นๆก็ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะใช้เฉดสีเดิมนะครับจิ้มลงไป นี้นะครับแต่ว่าอาจจะทำให้มันเข้มนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นเงาเนาะ จะเป็นเงานะครับ นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ใช้ลูกศรสีขาวนะครับจิ้ม ดูดสีแล้วก็ปรับ องศาของมันนะครับ ที่เราต้องการให้มันเป็นนะครับก็ เหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ ไปที่ลูกศรขาวนะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหม ทำแบบนี้ทุกตัวเลยครับ อันไหนที่เป็นทิศทางเดียวกันคุณก็ จิ้มเอานะครับแล้วก็ ค่อยไปเปลี่ยนทิศทางของแสงนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะ เป็นแบบนี้ กินเข้าไปนิดหน่อย นี่เห็นไหมครับสังเกตที่ตัว T นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้มาตัวอื่นๆนะครับวันนี้ผมอาจจะสปีดนิดนึงนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ทีนี้ตัวสีแดงนี่แหละปัญหาเลย อาจจะเพิ่มความเข้มลงไปดึงสีดำลงไป นิดนึง นี่ก็ดึงให้มันเขียวลงไปนิดนึง จะมีแก้ตรงนี้ให้มันเน้นไปทางสีดำหน่อย นะครับเพิ่มความดำลงไป เพราะว่ามันตัวเป็นแสงนี่มันถูกปิดเอาไว้แล้วนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วทีนี้ต่อมา ก็ไปที่ตัวนี้นะครับดูดสีเหมือนเดิมแล้วก็มาปรับเฉดสีปรับการไล่โทนนะครับการไล่โทนของมัน จะแบบนี้ กำหนดให้แสงมันเข้ามาข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตัวอื่นๆนะครับก็มาไล่ทับ นะครับก็มาไล่แสงกันใหม่ นี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกัน ปั๊บ นะครับ แบบนี้ปึ๊บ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  แล้วก็จะปรับให้มันแสงไปอีกทางหนึ่ง นะครับนี่กัน ปึ๊บปึ๊บ
ทีนี้ได้แล้วนะครับอันนี้ผมเพิ่มดำนิดนึงแล้วกัน ดู มีมิติมากขึ้น นี่เราก็ได้ตัวหนังสือแบบนี้นะครับเอ๊ะยังมีหลุดอยู่ ตรงนี้ รวมกัน ปึ๊บก็ไปเลือกตัวนี้นะครับแล้วก็จิ้มเลย นี่เราก็ได้ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะให้มันดูเหมือนตัวอย่างก็คือเราก็ต้องใส่เฉดเงา วับแวบแวมแวมนะครับ ก็ผมใช้วิธีง่ายๆเลยนะครับกดคลิกที่ตัวนี้นะครับกด Ctrl C นะครับแล้วก็กด Ctrl Shift V หรือไปที่ตัวนี้ดีกว่า Edit Copy นะครับแล้วก็กดคลิกอีกทีนึง Edit นะครับแล้วก็ไปที่ Place in place นะครับมันจะมาวางข้างบนพอดีนะครับเห็นไหมมันจะวางตำแหน่งเดิมพอดีทีนี้ผมก็คลิกเสร็จปุ๊บ นะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้เป็นรูปเลื่อยนะครับแล้วก็ มาตัดเลย อยากให้มันตัดตรงไหนก็ตัดแบบนี้ ปั๊บ นะครับก็ได้แล้วได้ตัวนี้ขึ้นมาก็ ปุ๊บเห็นไหมครับก็จะเหมือนกับมี รอยการ ความเป็นเงาอะนะไม่รู้พูดไงพูดยากนะครับก็เปลี่ยนสีตรงนี้อาจจะ เพิ่มตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นสีขาวสีขาวนะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นสี เทา นะครับแล้วก็ ปรับ opacity บริเวณสีนี้นะครับ opacity นะครับถ้าต้องการให้มันเป็นใสๆเนี่ยก็ แล้วแต่คุณนะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ผมอาจจะเป็นใสๆเลยก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ หรือมาลองที่ตัว transparent ตัวนี้นะครับ blending mode ตัวนี้นะครับก็ ลองภาพอื่นๆลอง blending ดูนะครับ color dog อย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะสว่างนะครับ dog ก็ ตัวนี้เปลี่ยน opacity ให้มันเห็นความคมชัดขึ้นมา นี่นะครับ ปรับ opacity ลงมานิดนึง นะครับแล้วก็อาจจะไปเลื่อนตรง gradient ให้มัน ดู เป็น ยังไงดีก็ได้แล้ว นี่นะครับก็จะเห็นริมเงาเงาแบบนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะเพิ่ม หน่อย แบบนี้ นะครับ ก็แบบเดียวกันนะครับก็ไปทำแบบเดียวกันเลยกับตัวนี้ เฉือนไป อุ้ยลืมนะครับกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl Shift V นะครับหรือ Command Shift V อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับ ก็เฉือนไป นะครับ เราอาจจะใช้ลูกศรสีขาวในการปรับแต่งสักนิดนึง นี่นะครับ ก็ จิ้มเลือก2อันแล้วก็ไปดูที่สีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับตัวนี้ให้เป็น color dog แน่แล้วก็ปรับ opacity ปั๊บได้ละ ข้างบนนี้อาจจะดูแปลกๆนะผมก็เลยต้องไปขยับมันให้มันไปอยู่ ตรงนี้ ซูมเข้าไปอีกนะครับ คอมพิวเตอร์เราซูมได้นะครับอย่า ให้มันอยู่นี่เลยละกัน นี่ นะครับก็ได้แล้ว นะครับเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับก็ใช้วิธีเดิมตัด ทีนี้จะตัด นี่เลยแล้วก็ อาจจะมี2จุดนะครับตัดครับ
ไม่เอาดีกว่าแบบนี้กับแบบนี้ เอาตัวนี้ออกอุ้ยอ๋อผมลืม copy ผมขอโทษ Ctrl C Ctrl Shift V นะครับก็มาตัดเลย ชิป นะครับแล้วก็ไปเอาตัวนี้ออก Blending Mode นะครับแล้วก็เลือก dodge ปรับ opacity ลงมาเอาอาจจะต้องเปลี่ยนทิศทางสักนิดนึงนะครับให้มัน เหมาะสมกัน
ไม่เห็นนะครับนี่ก็เพิ่ม ลักษณะให้มันหน่อย นี่ทีนี้นะครับก็ เหมือนจะได้แล้วนะ อ่ะก็ทีนี้นะครับก็เหลือแต่ว่า รายละเอียดของส่วนบุคคลแล้วว่าต้องการให้มันดู เนียนแค่ไหนนะครับหรือว่าจะต้องการเพิ่มส่วนอื่นเช่น ผมต้องการเพิ่มแสงข้างบนอีกหน่อยนึงผมก็ใช้ตัวนี้ตัดเข้ามาแล้วก็ใช้ตัวเดิมเลยนะครับก็ ข้างบนเข้ามาอีกนิดนึงแบบนี้ วิธีเดิมนะครับ ก็ ให้มันมีแสงข้างบนอีกนะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับหรือจะเพิ่มบริเวณ โค้งเงาตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่นะครับจะเก็บรายละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ใช้จะเป็นแบบนี้ ก็ จะว่าก็เสร็จแล้วก็ได้นะครับก็ได้นะหรือจะเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่มันจะต้องมีนะครับเช่น ตัวนี้ คุณอาจจะอยากจะเติม บริเวณ ขอบมัน นะครับ นี่ ก็แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่นะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่ามันก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับแบบง่ายๆ นะครับตัวหนังสือแบบนี้สวยงามไปอีกแบบหนึ่งก็ทีนี้ก็เราก็มาดูว่าเอ้ยจะทำยังไงกับฉากของเราก็กด Ctrl G เพื่อกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ไปที่ Effects นะครับเลือก Style แล้วก็ Drop Shadow นะครับผมก็ลอง preview ดู Drop Shadow มันจะ Drop Shadow ไงอ่ะผมก็ให้มัน drop shadow ที่ ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ลงมาหน่อย opacity เบาลงสักนิดนึง นะครับได้ละโอเค ถึงขั้นมาทำพื้นหลังนะครับ คุณจะพื้นหลังเนี่ยคุณจะเปิด layer ก็ได้นะครับเปิด layer แล้วสร้าง layer ใหม่เลยก็ได้ นะครับแล้วก็ใส่พื้นหลังนะ ตัวนี้แล้วก็ปึ๊บ อาจจะเปลี่ยนสีมันซะหน่อย ปรับให้เป็น100เหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นสี เทาเข้ม แล้วก็เปลี่ยนจาก linear เป็น radial นะครับ สลับข้างกันแบบนี้ เรียบร้อย ก็เป็นตัวโลโก้ที่คุณนำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้เลย นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ นะครับก็กด save แล้วก็ไปไว้ที่ไหนก็ได้ครับ Desktop ก็ได้ โลโก้ 3D เสร็จแล้วก็กดโอเค นี่คุณก็นำไปใช้ทำงานได้เลย เรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดี ใช่